รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ศัตรูใจกล้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะพี่อาร์สวัสดีค่ะพี่วิน
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้รายการของเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ
ครับผม
เรามาอยู่กันที่ไหนเนี่ยพี่อาจ
ที่ อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี หน้าตลาดเทศบาลตำบลด่านช้าง
เออไอ้สโลแกนรายการเราอะพี่อาจไม่เห็นบอกเลย
เก่งไหม โอ้หัวใจพร้อมให้และแบ่งปัน
พร้อมให้และแบ่งปันถูกต้อง
ปันใช่ใช่ชิมชิมชอบชอบไปนะก็ยังชมชมชอบชอบชิมชิมอยู่
ใช้ได้ ใช้ได้เหมือนกัน
ยังเหมือนเดิม
อ่าเดี๋ยววันนี้ วันนี้หลวงพ่อมา
ครับ
เออหลวงพ่อท่านเจ้าคุณมาถึงนี่เลย เนาะ คนเยอะมาก
ขอเจริญพร ญาติโยมศรัทธาสาธุชน และลูกหลานทุกๆคน ตั้งแต่เรา เข้าพรรษากันมา ก็เป็นเวลาเกือบสามเดือนแล้วนะ ก็เลยอีกไม่กี่วัน ที่จะเข้าสู่ช่วงของการออกพรรษา และหลังจากนั้นก็จะ เป็นห่วงเวลาของบุญใหญ่ก็คือการทอดกฐินกัน เรามีเวลา ประมาณหนึ่งเดือน ที่จะไปร่วมบุญใหญ่ก็คือทอดกฐินยัง วัดต่างๆบางคนอาจจะไม่ได้ไปเอง ก็ได้ร่วมอนุโมทนา ร่วมฝาก ปัจจัยไทยธรรม กับผู้คนที่เขาเป็นเจ้าภาพหรือว่าไปร่วมงานกัน ในปีนี้อาจจะมี เรื่องราวหลายอย่างที่ ทำให้บรรยากาศของการทอดกฐินอาจจะซบเซาไปบ้าง เช่น เรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของฝนฟ้า ที่ในช่วงเวลา หลายวันมานี้นี่ก็มีพายุใหญ่เข้ามา ฝนตกน้ำท่วม ก็น่าเห็นใจนะพวกเราที่ ต้องโดน ความทุกข์จาก น้ำท่วม หลายจังหวัดหลายจังหวัด อันนี้หลวงพ่อก็อยากจะ ส่งกำลังใจมาให้พวกเราทุกๆคน ส่วนอีกด้านหนึ่งคนที่เรายังเข้มแข็งแข็งแรงดีก็ขอให้พวกเราได้ช่วยกัน มาทุกๆครั้งที่ผ่านมาน้ำท่วมเราก็ช่วยกัน ให้ผ่าน ปัญหาผ่านวิกฤตเหล่านี้ไปได้นะ พอ ทอดกฐินแล้ว สุดท้ายเราก็จะไปถึงประเพณีสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การลอยกระทงนะ ซึ่งตรงนั้นก็ เป็นทั้งความสุขสนุกสนานเป็น บุญและเป็นประเพณีของคนไทยเรามายาวนาน แต่ทุกๆปีเราก็จะมีการจัด งานลอยกระทงกันตามวัดวารามตามจังหวัดต่างๆกัน ทั่วประเทศไทย แต่ปีนี้ทุกคนก็ต้องทำใจ ภาวะเศรษฐกิจก็ไม่สู้ดีการแพร่ระบาดของโควิดก็ ยังคงต้องระมัดระวัง ฝนฟ้าก็ยังไม่เอื้ออำนวยเท่าที่ควร แต่อย่างไรก็ตาม หลวงพ่อก็อยากให้เป็นข้อคิดกับพวกเรา ว่าเราอย่าได้ อยู่นิ่งเฉยอย่าได้ท้อแท้อย่าได้สิ้นหวังอย่าได้หมดกำลังใจ ปัญหาถึงจะมีมากมายรอบด้าน แต่ถ้าหัวใจเรา เข้มแข็งแข็งแกร่ง ด้วยขันติความอดทนอดกลั้น เราก็จะสามารถ ฝ่าฟัน ปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาเหล่านี้ไปได้โดยที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเชิญชวนญาติโยมออกพรรษาแล้วก็หาโอกาส ไป ร่วมทอดกฐินณวัดใดวัดหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดที่ไม่มีเจ้าภาพจองกฐินไม่มีเจ้าภาพไปทอดกฐิน ก็มีเป็นจำนวนมากนะ เมื่อเศรษฐกิจไม่ดี ญาติโยมศรัทธาสาธุชนก็อาจจะไม่มีกำลังที่จะรับเป็นเจ้าภาพ หลวงพ่อก็รับเป็นเจ้าภาพไปทอดกฐินกับลูกศิษย์ลูกหาปีหนึ่งก็เป็นสิบสิบวัดนะทุกปี โดยเน้นมุ่งไปที่วัดที่ไม่มีเจ้าภาพ แต่ปีนี้ก็เชื่อว่าวัดที่ยังไม่มีเจ้าภาพ ก็มีเป็นจำนวนมาก ก็ขอฝากญาติโยมอีกสักเรื่องหนึ่งว่าถ้าหากว่าเราพอมีกำลัง ก็ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ไปทอดกฐินกันณวัดที่ยังไม่มีเจ้าภาพอันนี้ก็จะถือว่าได้เป็นมหากุศล และหลวงพ่อก็ขออนุโมทนา ขออนุโมทนากับบุญกุศลของทุกคนที่ ได้ร่วมบำเพ็ญกับหลวงพ่อโดยตลอดมา ปีนี้ถึงแม้ว่าจะมี ปัญหามีอุปสรรค ต่างๆนานามากมาย หลวงพ่อก็อยากฝาก ธรรมะที่สำคัญก็คือขอให้เราอยู่อย่างมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ให้จิตใจเรามีความมั่นคงเข้มแข็ง และแข็งแกร่ง ที่จะนำพาชีวิตของเรา บุคคลเป็นที่รัก ครอบครัวหน้าที่การงาน ไปสู่ ความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จ โดยทั่วทั่วกันทุกคนทุกคนเทอญขอเจริญพร
เทศบาลตำบลด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วนี่ที่ไหนอ่ะ
ไม่หลงแล้ว
ไอ้เนี่ยที่ไหน
ก็ที่นี่ไง
โอ้
ก็ที่นี่ไง
นี่เออก็ที่เนี่ย
เออ
นี่เนี่ยที่เนี่ย
แต่ไม่มีคนเลยอ่ะ
อ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าคมเห็นไทยคงจะได้เห็นดี รัก
เรื่องราวของการเผยแพร่คำสอนของพระพุทธองค์ที่มุ่งเน้นให้รักษาศีลห้านั้น เป็นเรื่องสำคัญที่พระราชวิสุทธิประชานาถหรือหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอรงกฎเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุ จะแสดงธรรมโปรดญาติโยมทุกวัน และวันนี้หลวงพ่อท่านเจ้าคุณอรงกฎก็รับกิจนิมนต์มาย่านชุมชนแถวแถวตลาดอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ก็เป็นกิจของหลวงพ่อที่เป็นเรื่องที่ผู้คนเห็นกันเป็นประจำอยู่แล้วอืมก็นั่นน่ะสิแล้วมาเล่าทำไมล่ะก็วันนี้ไม่เหมือนทุกวันล่ะครับ <laughs> ไม่เหมือนกันยังไงล่ะก็วันนี้นะครับเป็นการแสดงพลังช่วยกันปันสุขเพื่อถวายสิ่งของไปช่วยผู้ป่วยโรคเอดส์ที่วัดพระบาทน้ำพุ แม้โดยผู้คนนี่นะครับเขาทำกันทั้งชุมชนเลยล่ะครับ
รัก เมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุ
โอ้นี่เรามาอยู่ที่อำเภอด่านช้างอ่ะพี่อาจอำเภอด่านช้างจังหวัดอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ สุพรรณบุรี
สุพรรณบุร
นุชี ด่านช้างนี่มัน มันตีนเขาเลยนะ
มันไกลอ่ะแล้วจะมีคนมาทำบุญเหรอพี่วิน
เออเนี่ยมันจะขึ้นเขาอยู่แล้วไม่มีคนเลย
มีคนทำบุญกับหลวงพ่อไหมเนี่ย
เออ ไม่เห็นใครเลยอ่ะ
เออ
ก็จะมีคนมาทำเหรอ
แต่ก็คิดว่าเนอะก็คงต้องมีอ่ะลูกศิษย์เยอะหลวงพ่อลูกศิษย์เยอะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปตรงข้างหน้าดูซิว่ามีคนรอไหมรอหลวงพ่อเออ
พี่พี่รถเขาจะปฏิบัติหน้าที่มาขวางทำไมอ้าว
โอ้ ยขอโทษขอโทษขอโท
หลบหน่อยหลบหน่อย
ษขอโทษ
ขอโทษจ้าขอโทษจ้า
ขอโทษนะ
มา <laughs> มากับเขาด้วย หลวงพ่อท่านจะไปไหนหรือใครเขาจะทำอะไรดีๆแล้วก็ รู้ ชอบติดตามขอไปด้วย แล้วมาทำอะไรกันเนี่ยพวกชุดไทยวัยเก่าพวกชุดไทยเคลื่อนที่เร็วพวกสยามปันสุขเนี่ย ก็คงเหมือนเดิมนั่นแหละครับมาเดินมากินมาเที่ยวนั่นแหละจะมีอะไรพวกนี้ ท่านผู้ชมอย่าไปสนใจเลยครับ วันนี้นะครับที่ด่านช้างเนี่ยอากาศดีมากเลยครับ ผู้คนมากมายมากราบนมัสการท่านเจ้าคุณอรงกฎกันตั้งแต่เช้าตรู่ บางคนก็มาเพื่อทำบุญครับบางคนก็มาขอพรบางคนก็มาถวายสิ่งของเอาตามกันไปทำกันไปตามที่ปรารถนาแหละ แต่สิ่งที่ทุกคนนะครับ ได้ไปก็คือหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอรงกฎท่านจะสอนให้รักษาศีลห้า หลายคนบอกนะครับกับหลวงพ่อว่า ดิฉันรักษาศีลห้าอยู่แล้วทุกวันละเจ้าค่ะ บางคนนะครับก็บอกว่าหลวงพ่อครับศีลห้าข้อเนี่ยบางทีผมก็เผลอไปตบยุงบ่อยๆแต่หลวงพ่อครับจากนี้ต่อไปนะผมจะพยายามทำให้ได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่ญาติโยมที่มารอริมบาทวิถีพูดคุยกับหลวงพ่อ ซึ่งเราพอสรุปได้ว่า พวกเขามีความสุขที่มาในวันนี้ ส่วนใหญ่ก็ให้สัจจะนะครับว่าจะเป็นคนดีรักษาศีลห้ากันทุกคน แล้วหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอรงกฎมาบอกเรื่องนี้ มาสอนเรื่องศีลห้าที่นี่ทำไม ส่วนใหญ่น่ะพระเขาก็มาโปรดญาติโยมแล้วก็มักจะสอนกันในวัดทั้งนั้น จะแปลกอะไรอ่ะลุงวินชุดไทยวัยเก๋าสยามปันสุขแทรกเข้ามาทันทีเลยนะครับ ก็เนี่ยมันธรรมะข้างถนนไง
เรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย รัก
ดีใจไหมครับพี่เห็นหลวงพ่อวันนี้
ดีใจค่ะ
ดีใจนะครับรอนานไหมพี่รอนานไหม
ค่ะ ไม่นานค่ะ
ไม่นานนะครับโอ้
ค่ะ ค่ะ
ที่ด่านช้างเนี่ยหลวงพ่อมาแล้วพี่ เห็นหลวงพ่อทุกปีไหม
เห็นค่ะ
มามารอหลวงพ่อทุกปีเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
วันนี้วันเกิดเขา
วันเกิดพี่ด้วยเหรอ
Happy birthday ครับ Happy birthday
ค่ะ ค่ะ
Happy birthday อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่เป็น
หกสิบค่ะ
หกสิบ
ค่ะ
โอ้หกสิบพอดีพอดีพอดี
อ่าแล้ววันนี้เอาอะไรมาถวายหลวงพ่อมั้งครับ
ผ้านวมค่ะผ้านวมสองผืนค่ะ
อ้าวทำไมทำไมนึกถึงพระนวมล่ะพี่
ก็คือสั่งมาไว้ไว้ให้ลูกหลานแล้วก็ ไว้มาทำบุญอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
อยากให้หลวงพ่อได้เอาไปใช้
ค่ะเจ้าค่ะ
อ๋อปกติปกติถ้าไม่เป็นผ้านวมเนี่ยปีก่อนๆที่พี่ทำมาเนี่ย
ก็เป็น
ถวายอะไรครับพี่
อาหารค่ะ
ถวายอาหาร
เป็น ของแห้งนะคะ
เป็นของแห้งเป็นพวกบะหมี่สำเร็จรูปเป็นพวกข้าวสารอย่างเงี้ยเหรอพี่โอ้พี่ว่าคนเราถ้าทำบุญเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อะไรที่เราจะได้อะครับพี่
ก็ความสุขทางใจแล้วค่ะ
ความสุข
สบายใจค่ะ
สบายใจ
ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับพี่เยี่ยมเลยแล้วลูกๆหลานๆเขาว่าไงเวลาพี่ทำบุญ
ค่ะ อ๋อ มีแต่หลานๆค่ะ ไม่มีครอบครัวค่ะ
อ๋อครับเขาว่าไงบ้างครับ
ก็เขาเขาชอบใจค่ะ คือเขาบอกเขาอนุโมทนาด้วยนะคะ
เขาอนุโมทนาด้วย
ค่ะ
แล้วพี่มีตังค์ทำบุญเยอะเลยเหรอ
ไม่มีอะค่ะ ได้เบี้ยคนเบี้ยผู้พิการนะคะ
ได้เบี้ยคนพิการ
ค่ะ
แล้วก็ค้าขายเก็บไว้บ้าง
ค่ะ
โอ้ยอนุโมทนาบุญด้วยนะพี่นะ
ค่ะ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อน
Happy birthday to you.
Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดครับ ขอสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
สาธุ สาธุ
แข็งแรงแข็งแรงนะนะ
ชีพเราเอ่ย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
สยามปันสุขสิ่งที่ทุกคนทำได้ มอบความรักมอบความสุขให้คนรอบตัวได้อย่างไม่ยาก ไม่ยากจริงๆพวกชุดไทยวัยเก๋าพวกชุดไทยเคลื่อนที่เร็วยังทำได้แล้วทำไมล่ะครับ ท่านจะทำไม่ได้จริงไหมครับ
ถ้าผมเห็นใจคงจะได้เห็นดี รัก เมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรือง
พี่พรชัยเป็นสมาชิกสโมสร ไลออนใช่ไหมครับ
อ๋อผมเป็นนายกสโมสรก่อตั้ง
อ๋อเป็นนายกเลยไม่ใช่แค่เป็นสมาชิก
เชิญเลยครับ
นะครับ สโมสรของพี่นี่ชื่อสโมสรอะไรครับ
สโมสรละออน ด่านช้างภาคสามหนึ่งศูนย์ดีครับ
ภาคสามหนึ่งศูนย์ดี
ครับดี
ไลออนเนี่ยปกติเนี่ยช่วยงานทางด้านการกุศลช่วยงานด้านสังคมและสาธารณสงเคราะห์เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเรามีกิจกรรมหลายๆอย่างครับ
วันนี้ วันนี้พี่พรชัยมาพบหลวงพ่ออลงกตเนี่ยมาทำอะไรบ้างครับ
ก็นำสมาชิกแล้วก็มวลหมู่สมาชิกรวมถึงองค์กรหลายๆองค์กรที่มีอยู่ในอำเภอด่านช้างเช่นชมรมผู้สูงอายุนะฮะ สโมสรล้อด่านช้างกิ่งกาชาดแล้วก็มีชมรมเป็นคนรักด่านช้างร่วมกันมาเป็นสะพานบุญให้กับ หลวงพ่อลงกฎ ที่จะได้นำบุญสู่ผู้มีปัญหาเรื่อง เอช ไอ วี นะครับ
ทำมาไม่กี่ครั้งแล้วครับพี่
ปีนี้เป็นปีที่สิบหกแล้ว
ปีที่สิบหกโอ้ย
เป็นปีที่สิบหก
ก็แสดงว่าแสดงว่าศรัทธาศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในการดำเนินงานของวัดพระบาทน้ำพุถูกไหมครับ
ครับเราศรัทธาในตัวหลวงพ่อมากนะครับแล้วก็ยินดีที่จะ ทำเช่นนี้อีกจนกว่าจะมี ชีวิตอยู่ครับ
อย่างนี้ก็เรียกว่าพี่พรชัยเนี่ยเป็นลูกศิษย์ได้แล้วสิเนี่ย
ครับปรวนาตัวไปแล้วครับ
ภาวนาตัวไว้แล้วแล้วที่ด่านช้างเนี่ยนะครับที่ด่านช้างเนี่ย
ครับ
ผู้คนเนี่ย มีมุมมองของเรื่องเอดส์เรื่องวัดพระบาทน้ำพุยังไงบ้างครับพี่
คือสังเกตดูนะครับจากการที่หลายๆคนเนี่ยจะนำสิ่งของหรือนำ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ใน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 การช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ยจะเอาไปให้ที่วัดเนี่ยจะมีความลำบาก ก็เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์กันหนึ่งปีเนี่ยจะมีครั้งหนึ่งที่เราเรานิมนต์ท่านเจ้าคุณมารับบิณฑบาตที่อำเภอด่านช้าง แล้วก็จะจะทำจะทำเช่นนี้ต่อไปทุกปีนะฮะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกหนึ่งแล้วก็เป็นสะพานบุญอีกหนึ่งครับ
มามาช่วยหลวงพ่อทำอะไรครับพี่
อ๋อจราจรครับ
อ๋ออำนวยความสะดวกจราจร
ใช่ครับ
มูลนิธิชื่อมูลนิธิเสมอกันกู้ภัยสุพรรณบุรีถูกไหมพี่
ถูกครับ
เหรอแล้วมูลนิธินี่ปกติเนี่ยเราทำอะไรบ้างครับช่วยเหลือสังคม
ก็ ครับ
ช่วยเหลือสังคมแล้ววันนี้นอกจากอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรให้หลวงพ่อแล้ว พี่ได้ทำบุญกับหลวงพ่อไหม
ยังครับเดี๋ยวทำ
เดี๋ยวทำตอนนี้ยังไม่ได้ทำ
ครับก็รอให้เสร็จเสร็จงานก่อนครับ
ภารกิจก่อน เวลามาเนี่ยเราได้เบี้ยเลี้ยงเราได้ค่าแรงค่าเหนื่อยไหม
ไม่เคยได้ครับคือ
ไม่เคยได้เลย
มาด้วยใจครับ
มาด้วยใจ แล้วมูลนิธิเสมอกันเนี่ยเขาให้อะไรพี่บ้างล่ะ
ก็ คือทุกอย่าง
ให้ความสุข
ใช่ครับ
ให้พวกเราเป็นคนดี
ใช่ครับ
แล้วหลวงพ่อเนี่ยเคยไปกราบท่านใกล้ๆไหม
เคยครับ
เคยเหรอ
ครับ
ปีที่แล้วมาช่วยหลวงพ่อไหม
ทุกปีครับ
ให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
คุณแม่รู้สึกยังไงอ่ะ
ฮะ
รู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ปลื้มใจ ปลื้มใจปลื้มใจปลื้มใจ
ดีใจ
ดีใจแม่ดีใจเลยเหรอแม่
ดีใจ ดีใจมากดีใจมากได้ทำบุญด้วย
เหรอ ได้ทำบุญด้วยโอ้ย
จ้า
ชื่นใจนะคุณแม่นะ
จ้าจ้าจ้า
ปกติทำบุญบ่อยไหมคุณแม่
ใส่บาตรบ้างลูกสาวใส่เว้นวันบ้างบางทีนั่นทำบุญเรื่อย
โอ้โห นี่นี่จะออก
วันพระไม่เว้น
อ๋อนี่จะออกพรรษาแล้วเดี๋ยวจะทอดกฐินอีกคุณแม่มีโปรแกรมจะไปทำบุญที่ไหนเนี่ย
จ้า ยังยังไม่รู้เลยจ้ะหลายวัด
หลายวัดหลายวัดค่ะ
หลายวัดเลย
หลายวัดค่ะ
แล้วใครพาไปล่ะ
ลูกสาว
โอ้พี่คนนี้นะ
อันนี้ลูกสาวคนโต
อ๋อ
ไอ้คนมีรถก็อยู่กรุงเทพมาก็ได้ไปด้วยกัน อันนี้เขาไม่มีรถทำบุญแต่รถวัดมารับ
อ๋อ โอ้
มารับไปทำบุญด้วยกันวันพระ
สยามปันสุขนั้นก็เหมือนท้องฟ้า ที่เป็นร่มเงาให้กับพวกเราเหมือนมหาสมุทร ที่เป็นที่อยู่ของ เต่าปลาและ สัตว์นานาพันธุ์ อยู่ร่วมกันได้ ในแม่น้ำในมหาสมุทร สัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายก็ได้อาศัย ดำรงชีวิต เป็นแหล่งอาหาร อยู่ร่วมกัน ซึ่งความจริงก็คือ สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ย มีชีวิตอยู่ร่วมกัน แต่ก็เป็นธรรมชาตินะ ว่า สัตว์ ปลาใหญ่ก็กินปลาเล็กอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่เราก็จะเห็นได้อีกเช่นเดียวกันว่าการอยู่ร่วมกันนั้นก็จะทำให้เรา เอ่อ รู้และเข้าใจว่าเราควรจะปฏิบัติต่อกันอย่างไรดูแลกันอย่างไร เพราะสังคมที่ดี ที่ทำให้พวกเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ก็ต้องมี หลายกฎ ยกตัวอย่างเช่นกฎแรกก็คือกฎหมาย ถ้าเราเป็นพลเมืองดีทำอะไร อยู่ในกฎหมาย เราก็ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไร กฎข้อที่สองก็คือกฎของเรื่องของศีลธรรมจริยธรรม อันนี้สำคัญกว่ากฎหมายนะ เพราะหากว่าคนเรามีศีลธรรมอยู่ในศีลห้า มีการ รักษาศีลให้ทาน พวกเราก็ อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขแน่นอน เพราะฉะนั้นกฎในเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมจึงเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญ คนเราบางทีถึงแม้ว่าจะอยู่ภายใต้กฎหมายแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีศีลธรรมไม่มีจริยธรรม มันก็ ยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง เพราะความสุขที่แท้จริงในการอยู่ร่วมกันและอยู่อยู่ที่เรื่องศีลธรรมจริยธรรมนี่เอง โดยเฉพาะเรื่องของการเอื้อเฟื้อแบ่งปันให้ทานเนี่ย ว่าเป็นเรื่องสำคัญ หลวงพ่อจึงอยากจะฝากพวกเรา คนไทยเอาไว้ ว่าเมื่อพวกเราได้สร้างสยามปันสุขขึ้นมา เราไปเห็นโรงทานสยามปันสุขที่ไหนก็กินได้ฟรีนะ อันนี้ความตั้งใจ และเรื่องดีๆหลายๆเรื่องที่หลวงพ่อจะมาบอกมาเล่าผ่าน สยามปันสุขในช่องทางในรายการต่างๆอีกมากมาย กิจกรรมต่างๆที่จะ ทำต่อไปนี้ อะไรที่เป็นเรื่องของความดีอะไรที่เป็นเรื่องของน้ำใจ สยามปันสุขก็คือสัญลักษณ์ทางสังคมที่หลวงพ่อได้ สร้างและทำขึ้นมา ก็ฝากญาติโยมเอาไว้ว่าเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆว่า สยามปันสุขเราจะไปทำที่ไหนอย่างไร ไปช่วยใคร ไปดูแลใคร ไปเยี่ยมเยียนใครอย่างนี้เป็นต้นภายใต้ ชื่อสยามปันสุขรายการสยามปันสุขโรงทานสยามปันสุข ก็ขออนุโมทนา ลูกศิษย์ลูกหาขออนุโมทนา กับ ทุกๆความศรัทธาที่ ให้หลวงพ่อ มีพลังที่เข้มแข็ง อยู่ได้ ด้วยศรัทธาของประชาชนมาโดยตลอด วันนี้เรามีสยามปันสุข ที่เกิดขึ้น ท่ามกลางวิกฤตหลายๆเรื่องหลายอย่างโดยเฉพาะ วิกฤตของภัยร้ายโควิดทำให้คนไทยเรา มาสร้างสำนึกในสิ่งดีงามร่วมกัน เรามี น้ำใจ เอื้อเฟื้อแบ่งปันกัน หัวใจพร้อมให้และแบ่งปัน เป็นคำขวัญของ สยามปันสุข หัวใจพร้อมให้และแบ่งปัน คนที่จะพร้อมให้พร้อมที่จะแบ่งปัน ก็หมายถึงคนที่ มีจิตใจที่ตั้งอยู่บนความมีเมตตามีมนุษยธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันขอเจริญพร